สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้งแล้วนะ ไปไวๆเลยทุกคน กิจไม่พอไม่ทันแล้ว ปกติพิเศษก็ไม่ทันแล้วแหละ แต่ว่าจะทันอีกสองนอยนะทุกคน ได้ตัวกัน ได้เท่านี้ทุกคน หนูขออภัย แก้วขออภัย <laughs> ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ไปแล้วนะทุกคน วันนี้หนูไปธุระติดธุระ ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปให้นะเร็วๆนะทุกคน ใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้แบบนี้ไปแล้ว ไม่ทันก็ไป ปกติเลยนะทุกคน
แก้วเบียร์พี่ขวด เดี๋ยวพี่โอนให้
หนึ่ง เด่นสองห้า อืม แสดงว่าเด็กก็ได้กินข้าวแล้วนะป้าป๋า
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะมาแต่อีใหม่นะเมื่อกี้เดินอยู่
ยายใหม่ แต่เด็กก็เดินอยู่นะเด็กอะ ไอตัวดำเดินอยู่ สามสองสามหกสามเก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดสามสองสามหกสามเก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด วินหกวินห้าวินสี่ นะฮะประมาณนี้นะฮะชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้โชคดีนะ ทันแค่สองน้อยเท่านั้นนะดูแล้วอะนะขอให้โชคดีจ้ะ